สวัสดีอีกครั้งครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา นาฬิกาไม่มีเดี๋ยว กี่โมงแล้ว 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครับ ก็เพิ่งเสร็จงาน Marc by Marc Jacobs นะครับ นี่มานั่งกินข้าว อยู่ร้านอาหารร้านโปรดเลยนะครับ ร้านเจ้เลี๊ยบซีฟู้ดนะครับ ถ้าเกิดใครเคยมาแวะแถวพญาไทนะฮะจะรู้ว่าร้านนี้อร่อยมากนะฮะ ก็ยังอาหารยังไม่มาเลยนะนั่งมองจานเปล่าอยู่เนี่ย นะฮะก็ เดี๋ยวมาจะถ่ายคลิปตอนกินมาให้ดูอีกแล้วกันนะฮะส่วนคนที่เพิ่งดูคลิปกินวิตามินไปนะฮะแล้วก็ ถามกันมาเยอะนะฮะว่า ให้ช่วยอธิบาย สรรพคุณหน่อยนะฮะจริงๆก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า ผมขอสงวนการพูดชื่อยี่ห้อนะฮะโดยเฉพาะเรื่องสรรพคุณเนี่ยมันจะเป็นการโฆษณาเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องสรรพคุณเนี่ยไป search หากันเองแล้วกันนะครับโอเคครับผมขอตัวครับบ๊ายบาย